ในวันนี้คุณมีความพอใจและมีความสุขในการใช้ชีวิตมากน้อยแค่ไหนคะ ถ้าวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของความสมดุลของชีวิต เพราะว่าชีวิตมีหลายมุมหลายด้าน ที่เราต้องจัดเรียงจัดวางให้มันมีความพอๆกัน ไม่มากไป ไม่น้อยไป ไม่ถ่วงไปด้านใดด้านหนึ่ง จนเรารู้สึกอึดอัด หรือรู้สึกถึงความตึงเครียด เคยได้ยินคำว่ามืดแปดด้านไหมคะ ถ้าคำว่ามืดแปดด้านที่เรามองเห็นภาพว่ามันไปทางไหนไม่ได้สักทาง อาจจะพูดถึงทิศทางที่เรามอง ทิศเหนือ ทิศใต้ ตะวันออก ตะวันตก และไล่เรียงไปจนเรามองว่าไม่มีทางไหนที่เป็นทางออกเลย มืดไปทั้ง8ด้าน ชีวิตก็เช่นกัน ไม่ได้มีมุมมองเดียว ชีวิตไม่ได้มีด้านเดียว มีความสมดุลในชีวิตเกิดขึ้น ก็หมายความว่าเราสามารถที่จะทำให้ทุกๆด้านนั้น พอเหมาะพอสมกัน ไม่ได้ถ่วงไปจนหนักอึ้งในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือเบาสบายจนเรารู้สึกถึงความสะดวกสบาย และถ้าเราอยากได้ชีวิตที่มันผสมผสานกันอย่างดีแล้ว ให้ชีวิตมันมีความสมดุล เราก็ต้องมาดูว่ามันมีด้านใดด้านหนึ่งของร่างกายของชีวิตเรา ที่จะทำให้เราประสบกับความสำเร็จทั้งในการทำงานและในการใช้ชีวิต วงล้อของชีวิตที่ทำให้เรารู้ว่าสามารถแบ่งส่วนกันเหมือนวงล้อของรถยนต์ เราจะไปไหน เราก็ต้องขับรถไปเพื่อที่จะให้ล้อรถนั้นนำทางรถไป นำพาเราไปถึงจุดหมายที่เราต้องการจะไป ถ้าล้อบิดเบี้ยว หรือมันถ่วงไปด้านใดด้านหนึ่ง ก็รู้ได้เลยว่าการเดินทางนั้นจะต้องสร้างปัญหาให้เราไม่มากก็น้อย ถ้าเรามองแบบนี้ ชีวิตก็เช่นกันค่ะ ล้อรถก็เหมือนกับวงล้อของชีวิตเรา ถ้าเราสามารถที่จะถ่วงดุลทุกดุลให้มันพอดีกัน ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ยางไม่แบน ยางไม่แข็งเกินไป การเดินทาง การขับเคลื่อนของรถคันนั้น ก็จะไปได้อย่างดี และวันนี้นะคะ เรามาลองมองดูแง่มุมต่างๆ มุมมองต่างๆของชีวิตเรา เพื่อที่เราจะได้มีมุมมองต่างๆของการใช้ชีวิตได้รอบด้าน และถ้าเราสามารถที่จะแยกรายละเอียดในแต่ละมุมมอง ในวงล้อชีวิตของเรา เราก็สามารถที่จะตั้งเป้าหมาย สร้างเป้าหมายในชีวิตได้ โดยที่เราจะเป็นการกำหนด และเป็นคนลิขิตชีวิตของเราเอง ลองนึกภาพตาม และลองตั้งเป้าหมายในแต่ละด้านของชีวิต ว่าวันนี้เรามีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มากเกินไป หรือเราอาจจะขาดหายไปในบางสิ่งบางอย่าง ทำให้เรามีความรู้สึกว่าตอนนี้การใช้ชีวิตของเรามันขาดขาดเกินเกิน บางเรื่องดี บางเรื่องหายไปจากชีวิต ถ้าเรารู้แบบนี้เราสามารถที่จะบริหารจัดการความสำเร็จของชีวิตได้ เรามาลองดูวงล้อชีวิตของเรามาช่วยเช็คสมดุลของชีวิตกันก่อน เราจะได้รู้ว่าสิ่งไหนที่เราไปได้ดีแล้ว และสิ่งไหนที่เราจะต้องปรับปรุง เราจะต้องสำเร็จทั้งในหน้าที่การงานและการใช้ชีวิตไปด้วยกัน วงล้อชีวิต ทุกๆด้านของร่างกายของการใช้ชีวิตของเรา มันประกอบด้วย 8 ด้านค่ะ ลองนึกภาพเป็นวงกลมนะคะ หรือมองเป็นเค้กก็ได้ค่ะ เรากำลังจะตัดแบ่งเค้กออกไปเป็น 8 ชิ้นเล็กๆ ซึ่งมันประกอบด้วยอะไรบ้าง ข้อ 1 คือเรื่องของอาชีพการงาน 2. การเงินและรายได้ทุกอย่างที่เรามี 3. การพัฒนาตัวเอง 4. ครอบครัว 5. ความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง 6. จิตวิญญาณหรือศาสนาที่เราเคารพนับถือ 7. ด้านสังคมหรือการแบ่งปันหรือการบริจาคช่วยเหลือ และสุดท้าย เรื่องของสุขภาพ ถ้าได้หัวข้อตามนี้แล้ว เราเริ่มมาดูเลยค่ะ ถึงตรงนี้แค่เรามองไป เราก็อาจจะนึกว่าบางเรื่องบางอย่างไม่เคยอยู่ในหัวคิดของเราด้วยซ้ำ เราอาจจะละเลย ไม่ได้สนใจ เราดูของเราเองนะคะ แล้วก็พิจารณาลงรายละเอียดของตัวเองเลยค่ะว่า ถ้าเรากำลังจะขับเคลื่อนชีวิตของเราไปข้างหน้า ไปสู่ความสำเร็จหรือเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ตอนนี้ถ้าเรากำลังหมกมุ่น หรือให้ความสำคัญกับเฉพาะเรื่องงาน อาจจะเป็นเกิน 50% ของชีวิต พอคุณคิดแบบนี้ เรื่องอื่นก็จะขาดสมดุลไปในทันที เราอาจจะเริ่มต้นจากการให้คะแนนของเราในตอนนี้ ถ้า 10 คะแนน เรากำลังให้เวลากับเรื่องของการทำงานเท่าไหร่ และเรากำลังละเลยในส่วนของครอบครัว เรากำลังละเลยความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง หรือว่าเราไม่ได้ดูแลร่างกายของเราเลย ลองคิดง่ายๆแค่นี้ค่ะ เราก็จะได้รู้ว่าณตอนนี้จุดที่ทำให้ชีวิตของเราไม่สมดุล มันเกิดมาจากตรงจุดไหน หรือเค้กชิ้นไหนกันแน่ ไม่ว่าการให้คะแนนจะทำให้ข้อใดข้อหนึ่งหายไปเป็น0คะแนน หรือข้อใดข้อหนึ่งมีมากเกินไปจนเกือบจะเต็ม10เราก็รู้ตัวเองได้ทันทีว่าณตอนนี้เรากำลังเทน้ำหนักไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วมันทำให้เราเกิดความเครียด หรือทำให้เรารู้สึกถึงความไม่มีความสุข มันเป็นแบบนั้นได้จริงไหม และเราสามารถที่จะปรับปรุงชีวิตของเรายังไงได้บ้าง ทุกๆเรื่อง ทุกๆข้อที่เป็นสัดส่วนของการที่เราต้องใช้ชีวิตให้มันสมดุล ตอนนี้อาจจะทำให้เรามองเห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้น เราสามารถที่จะให้คะแนนและเราสามารถที่จะปรับวิถีการดำเนินชีวิตไปได้ ถ้าเราจะต้องเครียดกับเรื่องของการทำงาน แต่ชีวิตของเราก็ยังมีหลายมุมหลายส่วน ที่เราจะต้องให้ความสำคัญ ไม่ให้เราเครียดมากเกินไป หรือมีความสุขมากเกินไปจนเกินคำว่าพอดี การใช้ชีวิตที่ดูวงล้อของการใช้ชีวิตง่ายๆแบบนี้ จะทำให้เราสามารถที่จะกำหนดและตั้งเป้าหมายในชีวิตได้ คุณอยากมีความสุขไม่ว่าจะด้านใดด้านหนึ่ง เราก็สามารถที่จะให้คะแนนชีวิตเราว่าณตอนนี้ ชีวิตของเราเราให้คะแนนด้านไหนเป็นแบบไหน และปรับไปตามสภาพที่คุณต้องการได้ เพื่อให้ชีวิตมีความสมดุล และอะไรที่มันมีความพอดี ไม่มากไป ไม่น้อยไป มันใช่เลย เริ่มต้นจากการลองเขียนวงล้อชีวิตของเรา แล้วให้คะแนนตามจริง และถ้าคุณรู้ว่าคุณจะต้องปรับไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้มันสมดุลกันแล้ว ก็ลองทำและใช้ชีวิตของเราไปตามที่เราเห็นว่ามันทำให้เรารู้สึกถึงความสุขแค่นั้นเลยค่ะ Code Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ